สุดท้ายจริงๆ โจทย์ของพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งครั้งหน้า ไม่ใช่คำถามว่าเราจะชนะการเลือกตั้งไหม แต่คือคำถามว่าเราพร้อมจะบริหารประเทศหรือเปล่า เวทีการพิจารณางบสามวันที่ผ่านมานี้ไม่ใช่เวทีที่พวกผมจะมาทำลายล้างท่าน แต่เป็นเวทีที่พวกผมมาซ้อมมือเพื่อเอาชนะท่านครับ พวกเราจะเอาชนะท่านด้วยการทำงานที่เต็มเปี่ยมด้วยคุณภาพ และด้วยข้อเสนอในการบริหารประเทศที่ดีกว่า พวกเราจะเอาชนะท่านด้วยการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ทำงานอย่างเข้าใจปัญหา และรู้วิธีแก้แก้ปัญหาไม่แพ้กับท่าน มาแข่งกันเอาชนะใจประชาชนครับ ผ่านเวทีทางการเมือง ที่ถึงแม้พวกผมจะชนะการเลือกตั้ง แต่ผมแพ้ในการจัดตั้งรัฐบาลภายใต้กติกาปัจจุบัน ทำให้สนามแห่งการเมืองนี้เป็นสนามแห่งการเอาชนะใจประชาชนครับ วันนี้อำนาจอยู่ในมือท่านบริหารให้ดีครับ เพราะผมเชื่อว่าผู้แพ้จากการทำหน้าที่ของตัวเองในสี่ปีข้างหน้านี้ จะถูกบดขยี้ด้วยฉันทามติของประชาชนครับ ด้วยการจัดสรรงบประมาณที่ไม่สะท้อนต่อนโยบายไม่ได้ใส่ใจในความให้ความสำคัญของเงินในงบประมาณครับ จึงทำให้ผมไม่สามารถโหวตเห็นด้วยกับพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายฉบับนี้ได้ครับ ขอบคุณครับ